สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกับแนวทางฮานอยสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เลขเด่นวิ่งรูดแล้วก็ชุด สอง ตัวนะครับผมเหมือนเดิมเน้นส่วนของรอบธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ อาจจะมีบางวันที่มันไปออกรอบพิเศษนะครับผมแต่ว่าพักหลังมาออกรอบพิเศษบ่อยนะครับ ยังไงก็จดสถิติกันด้วยกันแล้วกันเนาะเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะครับ มาดูผลงานของ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมรอบธรรมดานะครับสามตัวบนนะครับ สี่ หก ผิดจุด หก สี่ ห้า นะครับสองตัวล่าง ห้า หก นะครับ วี พี สามตัวบน สอง แปด ศูนย์ สองตัวล่าง เก้า สี่ นะครับ ในส่วนของรอบพิเศษ ศูนย์ห้า ใช่ไหม น่าจะออก ศูนย์ห้า นะครับ เข้า ศูนย์ห้า อีกแล้ว รอบพิเศษนะ เดี๋ยวมาดูกันตัวเด่น เจ็ดแปดสาม นะครับ วิ่งรูด ศูนย์สอง นะครับผม เจ็ดแปดสาม นะครับ แปดเข้าในส่วนของรอบ วี ไอ พี นะครับผม แล้วก็วิ่งรูด ศูนย์ กับ สอง นะครับ ศูนย์เข้า ออกด้วยกันอีกแล้ว ชุดนี้อยากที่ให้จับตาไว้นะครับผม ศูนย์มาออก แปดศูนย์ นะครับ รอบ วี ไอ พี นะครับผม มาครบนะครับ รอบ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ชุด สอง ตัว ตัวที่ติ๊กให้นะครับ ห้า ชุด เข้าไป สอง ชุดนะครับ ศูนย์ห้า ไปออกรอบพิเศษชุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ แปดศูนย์ นะครับผม ออกปิดท้ายรอบ วี ไอ พี นะครับ นั่นคือผลงานของ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับผม มาดู ยี่สิบแปด กันนะครับ ตัวเด่นสามเจ็ดสองศูนย์แปด นะครับผม แล้วก็ชุด สอง ตัวนะครับ เก้าชุดนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหกสี่หกสี่เก้าเจ็ดสองแปดสองนะครับแปดสามแปดศูนย์ปิดท้ายด้วยศูนย์สอง นะครับผมเก้าชุดนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวที่น่าสนใจกับตัวเด่นนะครับมีตัวไหนชนบ้าง เมื่อวาน ชนศูนย์กับสองนะครับตัวติ๊ก ศูนย์กับสองนะครับ ศูนย์มานะครับวันนี้วิ่งรูดนะครับ อีกสองสูตรได้เก้ากับหนึ่งได้สี่กับหก ไม่ติดอยู่ในชุดนี้เลยนะครับผม เอาจังไดละบอดนี่ <laughs> เอาจังไดละบอดนี่ เพราะฉะนั้นในนี้ ตัวที่ติดอยู่ในชุดเด่นนะครับมันก็จะมีห้าชุดก็คือเจ็ดสอง แปดสองแปดสามแปดศูนย์ศูนย์สอง ทีนี้ตัววิ่งรูดอีกสองสูตรมันเป็นเก้ากับหนึ่งสี่กับหกซึ่งมันมีอยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน ติ๊กยากนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้สูตรเพิ่มเติม เด่นแยกรอบธรรมดานะครับสี่ห้าหก ในนี้ก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็จับตาไปที่ชุดที่มีสี่ กับหก เด่นรอบธรรมดา สี่กับหก จับตาชุดที่มีสี่กับหกนะครับเด่นรอบธรรมดานะครับผม ทีนี้ในส่วนของถ้ารอบธรรมดาไม่มาสามตัวนี้ วี พี ล่ะเดี๋ยวขอดู เด่นรอบ วี ไอ พี สอง สาม สี่ วี พี ติ๊กไปที่สองกับสามครับ ที่น่าจับตาเพราะว่าเด่น รอบ วี พี สอง สาม สี่นะครับผม อืม เจ็ดสองแปดสองศูนย์สองแปดสาม ประมาณนี้นะครับผม ชุดสองตัวติ๊กนะครับตัว วิ่งรูดสองสูตรที่มันชนในนี้ ในส่วนของตัวเด่นนะครับเด่นรอบ วี พี สอง สาม สี่ชนสองกับสามดูซิว่าจะมาหรือเปล่านะครับผม และนี่ก็คือแนวทางนะครับสำหรับฮานอยยี่สิบ เฮ้ย ยี่สิบแปดไหม ยี่สิบแปดนะครับผมเขียนยี่สิบเก้าเฉย แก้ตรงนี้ ยี่สิบแปด ศูนย์ สาม สอง ห้า หก เจ็ดนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูเนาะฝากไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดรูปกระดิ่งนะครับก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยก็แล้วกันครับจะได้แจ้งเตือนเวลา ลงคลิปลงแนวทางให้นะครับผมเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ